แต่ถือว่าผู้ตัดสินก็ทำได้ดีครับ ตัดไฟทันทีก็ให้ใบเหลืองแล้วก็ทางนาวินเองก็รู้ว่าตัวเองผิดก็มาขอโทษทาง ซาอาดีเจมะครับ เจ๊แม่นะครับซาอาดีเจแม่ ได้ฟรีคิกอาลิฟ เปิดไปที่เสาสองลูกนี้ขึ้นว่า อาทิตย์ครับออกมาคว้าได้ก่อนว่าถ้าช้านี่มีสิทธิ์โดนโขกครับอาทิตย์ คือความเป็นบอลของนราธิวาสของนักเตะเนี่ยสู้ทางทีโอทีไม่ได้จังหวะเข้าบอลเนี่ย ไม่มีเผื่อขาดเผื่อเหลือครับจังหวะก็เข้ากันสุดๆทุกครั้งไปเพราะนั้นก็ต้องดูกันต่อก็ว่าจะเป็นอย่างไร คือถ้าทางทีโอทีใช้ความที่เป็นบอลมากกว่าเป็น ตัวคอยหลอกล่อเนี่ย สามารถที่จะหลอกได้สบายครับเพราะว่าถึงตรงนี้เนี่ยทางนราธิวาสเองพวกเขาใช้ลูกตื้อด้วยความขยันแล้วก็ เด็กกำลังขึ้นมาไม่รู้จักเจ็บนะครับเล่นกันเต็มที่ แล้วเสียงเชียร์ก็เชียร์ถ้าเชียร์ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยทีโอทีเจองานหนักนะครับ
จังหวะเมื่อสักครู่กิติพงษ์มูลพงศ์นะครับ หมายเลข15เอาท่อนแขนไปกระแทกคู่ต่อสู้ก่อนนะครับแม่บางทีต้องควบคุมอารมณ์ควบคุมสมาธิเหมือนกันนะครับไปเล่นนอกเกมบ่อยๆก็ทำให้เกมของตัวเองสะดุดได้เหมือนกัน
เป็นลูกล้ำหน้าแล้วนะครับจังหวะตัดมาตรงนี้15นาทีผ่านครับยัง 0-0 เกม TOT ต้องเล่น ดูถูกบีบให้เล่นอย่างนี้แล้วนะครับเล่นตั้งรับแล้วก็อาศัยจังหวะสวนกลับเร็วให้เกิดประโยชน์แต่ตรงนั้นยังไม่เกิดขึ้นนะครับจังหวะสวนกลับนี่ ก็ดูครับเด็ก ของนราธิวาสไล่ทุกคนครับ เดี๋ยวต้องใช้การเซตบอล 1-2 ที่อยู่ใกล้ๆกันแล้วจะทะลุได้หมดมาถึงอย่างนี้ได้เลยครับเนี่ยนะครับ เชื่อได้ว่าโค้ชก๊อกเองก็คงมองเห็นว่าในครึ่งหลังถ้า สถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่จะใช้วิธีการเล่น 1-2 ใกล้ๆกันเนี่ยสามารถที่จะหลอกได้สบายๆครับแต่ว่าถ้าอยู่ห่างกันต่างคนต่างไปเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเสียการครองบอลได้ง่าย รัตศักดิ์มาบังได้ครับลูกนี้ รัตศักดิ์ แก้ ไม่ออกไม่โดนใครครับสมเจต วางยาวเอาละครับ กิตติพงษ์มูลพงษ์ เป็นนาวินนะครับนาวินปั่นซ้ายข้ามมาที่พิชิตพล ไม่ถึงครับโดนตัดได้ซะก่อนนะ สมเจต ยานอีกแล้วครับแม่ จังหวะเข้าบอล50-50นี่ นาวินจันงามอีกแล้วครับโอ้โหนาวิน <laughs> วันนี้ <laughs> เป็น
เดี๋ยวอยู่ไม่ครบเกมนะครับโดนใบเหลืองไปแล้วนะครับตั้งแต่ต้นการแข่งขันแม่ไปไปมากลายเป็น
ฮะ
TOT นะครับที่ตะบะแตกเล่นแรงซะเอง
ไพรัต ก็ยืน กลางคู่กับเนี่ยครับพลพี สมเจตครับโดนเบียดแล้วลูกนี้ ไปต่อไม่ได้ทางขวาขึ้นเกมไม่ได้นะครับทาง TOT แล้วบอลยาวของนราธิวาสตอนนี้เกม TOT เริ่มที่จะปฏิปต่อได้ดีขึ้นนะครับ รัตศักดิ์จะทุ่ม <laughs> ทุ่มหลุดไปเองดูครับ สมเจตบังแล้วได้ฟาวครับนี่ครับชิงเหลี่ยม ด้วยความเก่าที่ดีกว่าครับ สมเจตเรียกฟาวได้ รัตศักดิ์จะเปิดครับลูกนี้ รัตศักดิ์บอลมันไซไม่หากรอบแล้วโดนดึงเสื้อ สุชาวยิงก็ไม่ได้อะไรครับ
จังหวะยิงไกลของสุชาวนุชนุ่มนะครับมาข้ามคานไปเยอะทีเดียว
บอลยาวของนราธิวาสเอาละครับ บอลยาวนี่ บอลเดินทางได้ดีนะครับแล้วก็ได้กดดันด้วย ซาลาฮูดิน ยังตื้อแต่ว่าโดนแย่งมาแล้วครับสมเจต เบิ้ลกับรัฐศักดิ์ โอ้ โดนแย่บ้างครับโอยายิมโมนี่ได้ฟาวเหลืองเหมือนกันครับทางฝั่งนราธิวาส เป็นเหลืองใบที่2เกมนี้
ดีที่ดึงหลบทันนะครับโอยามิโนนี่โดนไม่เต็มแต่ว่าผู้ตัดสินนั้นก็เข้ามา ปรามก่อนนะครับต้องรีบชักใบเหลืองเดี๋ยวเกมไปกันใหญ่
กำลังจะผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกครับยัง 0-0 อยู่ TOT ได้ทุ่ม
บีดีเจโซนะครับโขกทิ้งไปได้
เซตกันไปมาไม่แม่น ต้อง ขออภัยท่านผู้ชมที่สัญญาณภาพมีสะดุดไปบ้างนะครับ มีดีเจโซ่ครับที่ถูก ใบเหลืองไปทางฝั่งนราธิวาส
โดนไปข้างละคนพอดีนะครับ
ล้ำแล้วครับ ขยับเร็วไปหน่อยนะครับ ต้องใช้เทคนิคที่อย่างนี้ของทาง TOT ก็จะไม่เหนื่อยนะครับ
แต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับถ้าพลาดก็หมายถึงจังหวะหลุดของนราธิวาส อย่างอารมณ์ดีอยู่นะครับ